ถานการณ์ในต่างประเทศไปติดตามสภาพอากาศที่แปรปรวนในสหรัฐอเมริกานะครับ ล่าสุดนั้นสภาพอากาศได้มีหิมะตกอย่างหนักจนทำให้เที่ยวบินนับร้อยร้อยเที่ยวนะครับได้ยกเลิกการเดินทาง ซึ่งทำให้ประชาชนตกค้างเป็นจำนวนมากครับ เหตุหิมะตกหนักและกระแสลมแรงบริเวณฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น ยังผลให้สายการบินต่างๆในสหรัฐอเมริกาต้องประกาศยุติการให้บริการเที่ยวบินนับร้อยเที่ยวเป็นเวลาชั่วคราว ขณะที่รถไฟที่ให้บริการเส้นทางจากนิวยอร์กไปบอสตันก็ถูกยกเลิก คาดการณ์กันว่าจะมีการประกาศยุติให้บริการเส้นทางอื่นๆเพิ่มเติมอีกในวันพรุ่งนี้ครับ
สำหรับการเดินทางบนท้องถนนก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ เนื่องจากสภาพถนนที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ เหตุการณ์หิมะตกหนักดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ประชาชนต่างเร่งรีบเดินทางกลับบ้าน ภายหลังจากท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ ทั้งนี้ทางการสหรัฐได้ประกาศเตือนเขตพื้นที่ตั้งแต่รัฐเมนไปจนถึงรัฐนิวเจอร์ซีย์ให้ระวังพายุฤดูหนาวที่จะกระทบไปทั่วชายฝั่งทะเลตะวันออกด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์อากาศระบุว่าจะมีหิมะตกลงมาระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบห้า นิ้วในนิวยอร์กค่ะ
นอกจากนี้ครับผู้ว่าราชการรัฐแมสซาชูเซตส์ก็ได้ประกาศภาวะฉุกเฉินให้ประชาชนต้องหยุดงาน เนื่องด้วยขณะนี้มีหิมะตกลงมาปกคลุมสูงถึง ยี่สิบ นิ้ว หรือว่า ห้าสิบ เซนติเมตร ยังผลให้พื้นที่ต่างๆเกิดความเสียหาย ร้านค้าต่างๆขาดแคลนสินค้าบริโภคพื้นฐานอาทินมและขนมปัง